เรียนพี่น้องประชาชน ที่รักประเทศชาติบ้านเมือง และพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ จากพฤติกรรม ของนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ อดีตแกนนำนปช ที่เคยสั่งเผาบ้านเผาเมือง และ เหยียบข้ามศพพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง จนไป รับตำแหน่งใหญ่เป็นรัฐมนตรีช่วยถึงสองกระทรวง เป็นสส ในพรรคการเมืองที่ชื่อพรรคเพื่อไทย พฤติกรรมคราวก่อนเมื่อปีห้าสามนั้น นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ยังไม่หยุดพฤติกรรม ยังคิดที่จะ แสวงหาอำนาจ โดยการออกมาเป็นแกนนำในการสร้างความวุ่นวายยุยงปลุกปั่น ให้กับบ้านเมือง ซึ่งในขณะนี้ ตัวนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเอง ก็มีคดี ผู้ก่อการร้าย อยู่ในชั้น ศาลอุทธรณ์ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อไม่ได้มีความ ห่วงใยประเทศชาติประชาชน ไม่มีความต้องการที่จะให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุข ทำหน้าที่ภายใต้คำสั่งของนายใหญ่ทางไกล เพื่อหวังที่จะ รับโบนัส ในการเข้าสู่ตำแหน่งกลับมามีอำนาจอีกครั้งหนึ่ง เมื่อกลับมีอำนาจแล้วจะได้ช่วยนายใหญ่ทั้งสองคนที่อยู่แดนไกลนั้น ได้พ้นจากคดี พ้นมลทิน จากคดีทุจริต และ หวังที่จะ กลับมา นำกลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้น พฤติกรรมตรงนี้ ผมจะไม่ปล่อยให้นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ได้ทำงานสำเร็จโดยการที่จะ มาสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศชาติบ้านเมืองภายใต้คำสั่งของนายใหญ่ทางไกลซึ่งเป็นทุนใหญ่ให้กับนายณัฐวุฒิในการขับเคลื่อนครั้งนี้อีกต่อไป ผมขอนัดพี่น้องสื่อมวลชน ได้ไปพบกันที่ กองปราบปราม ในวันจันทร์ ที่ จะถึงนี้ในเวลา สิบโมงเช้า อยากกราบเรียนเชิญพี่น้อง สื่อมวลชน ผมจะไปแจ้งความดำเนินคดี กับนายณัฐวุฒิใสเกื้อ ในเวลา สิบโมงเช้าของวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม เพื่อดำเนินคดีในข้อหา ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา แปดสิบสี่ ถึง แปดสิบเจ็ด และรวมถึง กฎหมาย ฝ่าฝืนกฎหมายพรกฉุกเฉินพรบควบคุมโรคติดต่อ ซึ่งมีการห้ามการชุมนุม ดังนั้น สิ่งที่จะไปแจ้งความคราวนี้นะครับก็จะไป ยื่นหนังสือถึงปปง ให้ตรวจสอบเส้นทางธุรกรรมการเงินของนายณัฐวุฒิใสเกื้อด้วย ว่าณขณะนี้ได้นายณัฐวุฒิใสเกื้อนั้น ได้รับเงินมาเคลื่อนไหว จากบุคคลแดนไกลหรือจากนายทุนแดนไกลเหมือนในอดีตอีกหรือไม่ นี่คือสิ่งที่ผมจะไปดำเนินการ สกัดไม่ให้นายณัฐวุฒิใสเกื้อ ได้คิดร้ายต่อประเทศชาติประชาชนอีกต่อไป